อยู่คะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน
ฮะ
เดินทางไกล
เดินทางไกล เพื่อนเยอะไหม เพื่อนเยอะไหม
ไม่เยอะ
สบายดี สวัสดีดู สวัสดีค่ะ สาวผู้ไทยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวผู้ไท channel อีกแล้วพี่น้องป้องปาย สาวผู้ไทสบายดี FC เบิดสู่คู่สู่คนเด้อ บ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทย อยู่ที่ลาวเนาะ อยู่ต่างประเทศเนาะ อยู่ไสกะตาม สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้คือสาวมะนาวเนาะ หลานสาวสาวผู้ไท เพิ่นมาแต่ไทหมาดๆเลยพี่น้อง มาแต่ฝั่งไทยนะ พ่อกับแม่เพิ่นไปทำงานที่ไทย แล้วก็เอาลูกไปนำเนาะ ได้ประมาณ 6-7 เดือน ได้เป็นปีพู้นแหละเนาะ เป็นปี 2 ปีพู้นแหละ เพิ่นก็ไปแต่ยังน้อยๆพู้นนะ และสิพาพ่อแม่พี่น้องมาสัมภาษณ์เพิ่น แล้วก็สิพามาฟังเพิ่นเว้าภาษาไทย พี่น้อง เว้าภาษาไทยเก่งๆ เป็นคนลาวเนาะ พ่อแม่ลาว แต่ว่าลูกพูดภาษาไทยเก่งเนาะ ไปอยู่กรุงเทพดนนะ แต่ยังน้อย แล้วเพิ่นกำลังความจำกำลังดี กำลังพัฒนาเนาะ แล้วเพิ่นก็พูดภาษาไทยได้ดีเลยพี่น้อง มะนาว ทำอะไรอยู่คะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สาวมะนาว
สาวมะนาว
สาวลาว
สาวลาว
สาวลาว หมากส้ม คนลาว คนลาวแต่พูดไทยพี่น้อง เว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังด้วยแหละ พูดไทยนะ
จ้า
จ้า ขอบคุณนะ ภาษาลาวว่าจั่งใด ขอบคุณ ภาษาไทยว่าขอบคุณ ภาษาลาวว่าจั่งใด
ขอบคุณค่ะ
และภาษาลาวเด้ว่าจั่งใด
ภาษาลาวขอเรียกว่า ขอบคุณค่ะ
<laughs> ภาษาลาวนะขอบคุณค่ะ ภาษาลาวบ่แม่น ภาษาลาวว่าจั่งใด ว่าขอบคุณค่ะ ภาษาไทยค่ะ
เดี๋ยวปะน้อง
อันนี้กะลูกคนลาวเด้ พูดไทยเด้ ไปอยู่เมืองไทย พูดไทยเก่ง ธันวา สบายดี สวัสดีดู
ธันวา สวัสดีเขาสิ
สวัสดีดูมะนาว สวัสดี สวัสดีสวยๆ ว้าว สาวลาวไปอยู่ไทยแล้วก็พูดไทยเก่ง สาวลาวก็สวัสดีลูก สวัสดีค่ะ
กูลองก่อน
<laughs> สนุกไหมไปเที่ยวไทย
สนุก อุ๊ย ไม่สนุก
ไม่สนุก ทำไมไม่สนุก
นคร
ฮะ
เดินทางไกล
เดินทางไกล เพื่อนเยอะไหม เพื่อนเยอะไหม
ไม่เยอะ
ไม่เยอะ
แค่สองตัวเอง
สองตัว
โอ๊ย ไม่ใช่ สามตัวสิ
เออ เพื่อนนะสามตัวบ่ บ่แม่นสามคนบ่
สามคน
ไม่ใช่ลูกหมา จะพูดว่าตัว คน ธันวา สนุกไหมไปเที่ยวไทย แม่ไปไหน บ่ ไปเที่ยว ไปเที่ยวไหน ฮะ ไปเที่ยว แม่ไปเมืองไทยนะ บ่ ธันวา แม่ไปทำงานหาเงินซื้อนมไหม บ่
สาวไทย
ฮะ
ดูลูกก่อน
ดูลูก โอ้ ลูกไปทำอะไรนี่ ลูกขึ้นไปทำไม
บักธันวา
ลูกก็ปีน อย่าไปลูก อย่าไป เพื่อนๆ ที่โรงเรียนเยอะไหม
ไม่เยอะ
ไม่เยอะ คุณครูแหละ คุณครูไม่ดุเหรอ
ไม่ดุ
มะนาวไม่ดื้อบ่
ไม่ดื้อ
<laughs> มะนาวไม่อยากไปเที่ยวไทยอีกเหรอ
ไม่อยากไปแล้ว
ทำไม
ขี้คร้านเรียน
ขี้คร้านเรียน
ขี้เกียจเขียน
ขี้เกียจเขียน
ขี้เกียจขึ้นรถตู้ เมาหัว
เมาหัว โอ้ยเนาะ ขี้เกียจเรียนแล้วจะเก่งหนังสือได้ยังไง
ก็จำสมองไว้สิ
ก็จำสมองไว้สิ จำได้ยังไงแหละ จำได้ไหมแหละที่ครูสอนนะ จำอะไรได้บ้าง
จำ
กอไก่ขอไข่เด้ เป็นไหม
กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า คอขวดท้องเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา ยอยูใจกล้า ภาษาไทยดี ชอชิงที่รัก ชอช้างวิ่งหนี ตอรักกี จอจานคู่กัน ตอปลาถึงรา สองวาย ตอประตักคุณคันดูราก็มาลอง นมทอหน้ากาดูพระเท่าเดินยัง ดูนิ่มนี่มองดูเล็กต้องไม่
<laughs> เมื่อยบ่
ทอถุงเบคอนทหารอดทน ทอถุง
อย่าพูดเร็วดิ ฟังไม่เข้าใจเลย
นอหนูฟัดไฟ
เออ พูดช้าๆ โอ้
ปอปอตอกลม ผอผึ้งทมลง ฟอฝาทนทาน
เก่งด้วย
ฟันฟางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง ภอสำเภากลางใบ
เบิดแล้ว
มอม้าคึกคัก ยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา ศอศาลาเงียบเหงา สอเสือหนวดยาว สาว
ເບິດແລ້ວ. ໂອ້ ເກັ່ງແທ້.
ยัง
พูดภาษาไทยก็ได้ละกัน
หอหีบใส่ผ้า จุฬาก้องพยอง
เต้นด้วย
ดอง โทรคูกตาโต
โอ้ หมดแล้วบ่
หมดแล้ว
ว้าว เก่งๆ อยู่ที่โรงเรียนคุณครูพาฟ้อนไหม พาฟ้อนพารำค่ะ พาฟ้อนยังไงล่ะ ฟ้อนให้ดูหน่อยดิ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ดู ฟ้อนสวยไหม ปง ปงลง ปงลง ฟ้อนสวยไหม
พี่ขอเต้นแบบนี้ก่อนนะ
จ้า เต้นเลย
เต้นเหมือนผีนางรำอะ
เต้นยังไง เต้นเหมือนผีนางรำ ตก ตก โอ้ย ไอ้ธันวา ทำไมหน้ามอมแมมจังเลย <laughs> ธันวา ธันวากินข้าวกับอะไรเหรอ ธันวา หน้ามอมแมมหมดเลยนะ
มือก็มอมแมมหมดเลย
<laughs> คุณครูพาทำยังไงล่ะ ติงติงติง ติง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  ຈັ່ງຊັ້ນບໍ່? อย่าเลียลิ้นออกตัว
ตลก
ตลกมากเลย ว้าว คุณครูพารำสวยนะ
ลูกแมว แมว
เออ
ลูกแม่ ลูกแม่ ลูกแม่
ว้าว เต้นสวยๆ
ลูกเสือสีใจ
เอ้ยลูก ว้าว มะนาวฟ้อนເປັນເດ້. ໂອ້ ທັນວາກໍມາຟ້ອນນຳເອື້ອຍມະນາວເລັວ. <laughs> ປ້າ ໂຕອ່ອນຂະໜາດນະ. คุณครูที่ไทยพาฟ้อนรำ ເພິ່ນວ່າ.
คันหัว
คันหัว ทำไมจึงคันหัว ไม่สระหัวเหรอ
เหา
เหา มีเหาเหรอ โกนหัวเลย <laughs> ฟ้อนดิ ฟ้อนให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูนะ น่ารักจังเลย พ่อแม่พี่น้องเห็นก็ โอ้ ว่ะ มะนาวฟ้อนรำสวยมาก <laughs> ຟ້ອນອອລາກະ ສາວອອລາກະຟ້ອນເລັວລະ ສາວອອລາກະຟ້ອນ ທັນວາກໍຟ້ອນ. <laughs> ฟ้อน ยิ้ม ยิ้มพร้อม
ได้เลย
ทำหน้าสวย ออล่าก็ฟ้อน ฟ้อนนำเอื้อยมะนาวนะลูก ฟ้อน ว้าโต ฟ้อนงามแท้ได๋พี่น้อง นี่สาว โธ่ ธันวาก็ฟ้อน ฟ้อนธันวา <laughs> ลูกของเอื้อยเนาะ มาแต่ไทยใหม่ๆ เพิ่นไปเฮียนอยู่ไทยประมาณ 5-6 เดือน แล้วกะคุณครูสอนฟ้อนรำเนาะ ฟ้อนรำกะเป็นงาม ฟ้อนงาม มืออ่อน แอวอ่อน <laughs> ฟ้อน ฟ้อน ฟ้อนให้แม่ดูได้เร็ว ธันวา อันตัวเล็กๆ อันเสื้อสีแดงนี่นั่น อันชื่อธันวาเนาะ กะไปพู้น ไปเรียนอยู่ไทยได้ประมาณ 2-3 เดือน กะพูดไทยกะเก่งนะ <laughs> กินแต่มะยม เดี๋ยวจะขี้ไหลนะ <laughs> ฟ้อน ออล่าก็ฟ้อน ว้า โตงาม มา มาฟ้อนลูก <laughs> แล่นปบเลย ฟ้อน ฟ้อน
ฟ้อนแม่ลอย
มะนาว คุณครูพาฟ้อนแบบนี้บ่
แต่ยังมีฟ้อนอีก
ฟ้อนแบบไหนอีก ลองโชว์ ลองโชว์หน่อยดิ ฟ้อนแบบไหน ทางนั้นนะแย่งมะยมกันแล้วทางนั้นนะ มา มาเบิ่ง เบิ่งลูก เบิ่งขี้ไก่นี่ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย ขี้ไก่ติดแล้วว่านี่นะ
ขอคิดแป๊บนึง
ขอคิดแป๊บนึง
เต้นเพลงอะไร
เต้นเพลงอะไรล่ะ เต้นเพลงอะไรเป็น อย่าคิดนาน <laughs> คิดนานแท้เด้
ออกแล้ว
คิดออกแล้ว จัดไป มิวสิกมา <laughs> เต้นละแม่ เสียงเพลงมา <laughs> เต้นอย่างนั้นเหรอ ธันวาก็เต้น ตึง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  เพลงอันนะ เพลงหยังอันนั้นนะ <laughs> เต้น เต้น เต้นดีๆ เพลงอะไรล่ะ เพลงอะไรนะ เพลงกบบ่ ເອົ້າ ອາລາກະໂດດກົບແຫຼະ ຜູ້ <laughs> ຜູ້ ອາລາກະໂດດກົບແຫຼະ. <laughs> นี่เขาเรียกว่าอะไรอันนี้นะ รถอะไร
รถจักร
รถจักร แม่นบ่
รถไถ
ไม่ใช่ ภาษาไทยเรียกรถอะไร
รถหมุน หมุน
รถอะไรเหรอ รถจักรบ่
ใช่ กอไก่
ไปเรียนนะ
สอนเต้นแล้ว
สอนเต้น
แล้วก็สอนเต้นก็ต้องเต้นมีเพลง
อ๋อ สอนเต้นมีเพลง โอ้ย ลูกเอ้ย ອັນນີ້ແມ່ເພິ່ນເນາະນີ້. ແມ່ຄົນລາວ ພໍ່ຄົນລາວ แต่ลูกว่าพูดไทยได้ <laughs> น้องกี่เดือนแล้ว
3 เดือน
3 เดือน
<laughs>
ແມ່ນບໍ່ 3 ເດືອນນະ?
ມີ
ໄດ້ຍິນສຽງນ້ອງຮ້ອງບໍ່?
ทำไม
ມະນາວ ມະນາວ ຊື່ນ້ອງຈັ່ງໃດ?
ຊື່ນ້ອງທັນວາ.
ນ້ອງນັ້ນ
ຊິຊື່ໃຫ້ແນວໃດນ້ອງນະ?
ຊື່ນ້ອງເພັດ.
ຊື່ນ້ອງເພັດ. ໂທ້ ຊື່ງາມແທ້.
ແມ່ຊື່ເພີ?
ແມ່
ชื่อน้องมะนาว
ແມ່ມັນນະ
ชื่อน้องมะนาว
ນີ້ແມ່ນີ້ຊື່ຈັ່ງໃດແມ່ນີ້?
ชื่อมะนาว
ຊື່ แม่ເພີ? ຊື່หนูชื่อยังไง
แม่เพิร์น
แม่เพิร์น พ่อล่ะ
ตาเหรียญ บักตาเหรียญ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ บักตาเหรียญ
พ่อ
ยายชื่ออะไร
ยาย
ชื่อแม่คูณ
ชื่อแม่คูณ แล้วหนูนะชื่ออะไร
ชื่อมะนาว
ชื่อมะนาว เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
<laughs> เปรี้ยว
หวานเลย
<laughs> มะนาวจะเปรี้ยว มะนาวจะหวานได้ไง
อันพ่อใหญ่มันชื่อนะ
พ่อใหญ่
แม่เฒ่าคูณ
พ่อใหญ่เด้ชื่ออะไร พ่อใหญ่
ชื่อแม่เฒ่าคูณ
แม่น
ชื่อแม่เฒ่าคูณ
ພໍ່ໃຫຍ່ນັ້ນ
พ่อใหญ่ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
จำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้ พูดไทยเก่งแท้ ใครสอนพูดไทยนะ มะนาว มะนาว ฝากดูคลิปเป็นกำลังใจให้น้องมะนาวแน่เด้อนะ
พูดไม่เป็น
ฝากติดตาม
ฝากติดตาม
ดูคลิป
ดูคลิป
เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจ
ให้น้องมะนาว
ให้น้องมะนาวหน่อย
ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามอันพี่สาวผู้ไทย
แล้วก็ติดตามพี่สาวผู้ไทย
สาวผู้ไทย ด้วยค่ะ
ด้วยค่ะ
รักทุกคนนะคะ
รักทุกคนนะคะ จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย